วันนี้เรามาเคลียร์ในเรื่องนี่ไงปลดล็อกคอนเทนต์นะครับ Story chapter ต่อไปมาเลย chapter ที่ สิบห้า การเปลี่ยนแปลงกระทันหัน การต่อสู้ของเหล่าผู้มรณา
回数が進むにつれて
นอกจากจะเดินทางมาได้อย่างราบรื่นแล้ว
難易度も急激に上がっている。
ยังรู้สึกว่าระดับความยากเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นมาชั้นต่อไปด้วย
影の再生回数も増えているし、
จำนวนครั้งเหล่าทหารเงาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
何より
แล้วเส้นทางก็มีเปลวไฟลุกขึ้นตลอดเวลา แค่ยืนเฉยๆสมรรถภาพก็ลดลงเรื่อยๆแล้ว
どうする。
หรือว่าต้องมาที่นี่เพื่อหา artifact ที่จะสกัดกั้นเวทไฟอีกครั้งหรือเปล่านะ อืม เราต้องหาอุปกรณ์สวมใส่นะครับ เพื่อกันความร้อน
せっかく始めたんだから終わらせていこう。
ถึงอย่างนั้น อีกไม่นานก็เสร็จ quest แล้ว ไหนๆก็เริ่มแล้ว คงต้องเคลียร์ไปให้มันจบแล้วกัน มา โห ไฟแต่เนี่ย กาวิตี้ ลูม มา ร้อนใช่ไหม เดี๋ยวรีบเคลียร์รีบออกไปนะครับ ลำแสงภาคษา ตุบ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  ไม่โดนใครเลย ตีใครอะเมื่อกี้ เมื่อกี้ตีใครครับ เมื่อกี้ตีใคร เปี้ยง
こっちの番だ。
หนีไปไหน ห้ามหนี มา กาวิตี้รูมเนี่ยแหละ ถูกใจ
時間の無駄だ。
สุดๆแล้วนะครับ เปี้ยง ตุ่ม เคลียร์มอนเร็วนะครับ เหมือนท่าตัวคิวอะลำแสงภาคษานะครับ เหมือนจะไว้เบรก อันนี้ตัวอะไร อสูรระดับกลางลุกไหม ลำแสงภาคษา ไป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 เปียก ตูม สวย โจออกมาร่างเงาทั้งหลาย เอา ยังไม่ได้โม้เลยนะครับ <laughs> จบแล้ว Victory Triple S จัดไป ไปต่อนะครับ
もっと効率的な方法が。
ดีว่าที่มีพวกฐานเงาอยู่ เลยทำให้เรียกวิญญาณได้เร็วขึ้น จะมีวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้หรือไม่นะ พระเอกตกใจอะไร
そうだ。
ทำไมถึงคิดไม่ได้นะ แค่แบ่งกลุ่มทหารเงาออกไป ล่าอสูรก็ได้แล้วนี่ เอา
よし、
นึกว่าคิดได้ตั้งแต่
イグリット、アイアン、
part ที่แล้วแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน
影の魔法兵さん号、
ดีละ อิงลิช
お前たちが各部隊の隊長だ。
ไอออน พลนักเวทเบอร์สาม พวกนายเป็นหัวหน้ากองทัพแล้วกันนะ
それぞれ別の方向に行って、
พวกนายไปคนละทาง
一体の悪魔を全部狩ってから戻ってくるよ。
แล้วล่าอสูร ฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วค่อยกลับมาที่นี่ อืม พยักหน้านะครับ มา ไปกันต่อเลยไหม จะได้ไปขึ้นไปชั้นต่อไปเร็วขึ้นนะครับ กาวิตี้
時間の無駄だ。
ลูม เหมา เหมาหมดนะครับ skill เหมา วิ่งไป ทางนี้ อืม หมดแล้วหรือเปล่า ลำแสงภาคษา เปี้ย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 ง เรียบร้อย เอายังเหลืออีกตัวหนึ่งโทเทม ลานบอสไหม น่าจะใช่ อสูรระดับกลาง เอาระดับสูง มา รอบที่แล้วระดับกลาง รอบนี้ระดับสูง พวกเราใส่เลยเต็มที่ เอา จบเร็ว เพราะเราพลังลบเกินที่เขากำหนดแล้วนะครับ
起きろ。
ก็เลยเล่นจบเร็ว มาครับไปกันต่อ อิงลิชทำไมสายหน้า <laughs> โมโหอีกแล้ว คืออะไรอะเอามอนมาให้เราดูนะครับ
お前たちまさか。
ไม่ใช่ว่าพวกนายแอบแข่งกันอีกแล้วเหรอ เงียบนะครับ
なんだアイアン。
อะไรเนี่ยไอออน เอามาให้อีกแล้วเหรอ
アイテムだけ持ってくればいいって。
ฉันบอกแล้วไง ว่าเอาไอเทมมาก็พอ ยังไงก็เป็นพวกทหารเงาไม่ได้อยู่ดี อืม
なんで悪魔は影にできないんだ。
นี่มันเข้าใจที่เราพูดจริงๆหรือเปล่านะ ว่าแต่ทำไมพวกอสูรกายถึงเป็นเงาไม่ได้
悪魔の城も
ไม่ใช่ว่าปราสาทอสูรเองก็เป็น
転職ダンジョンと同じシステムダンジョンじゃないのか。
dungeon ระบบเดียวกับ dungeon เปลี่ยนอาชีพไม่ใช่เหรอ
気に入った奴がいたら
ไอออน
倒してから持ってきてくれるか。
ฉันขอถอนคำพูดเมื่อกี้ ถ้าแกเจอตัวไหนถูกใจแล้วก็ช่วยพามาให้ฉันหน่อย อันนี้คือรับคำสั่งเราหรือว่าจะต่อยเรา <laughs> ทำไมต้องโมโห
できるかもしれないし。
มันอาจจะได้ก็ได้ ใช่ไหม ลองดูก็ไม่เสียหายนะครับ กาวิตี้
時間の無駄だ。
ลูม
消えろ。
เหลือเยอะซะด้วย กำจัด monster ทั้งหมด ปิ๊บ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 เปี้ยง โอ้โห skill ลายตานะครับ โอ้โห โอ้ ตัวไหนตี เราลอยเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ไหน
白
หมดหรือยัง หมดแล้ว บอสมา อสูรระดับสูงสุด โอ้โห จากกลางมาสูงมาสูงสุดนะครับ กาวิตี้ ลูม โอ้โห ตอนใช้ skill อะ มันกดหลบไม่ได้ เข้าใจไหม เบรก โอ้โห เต็มหน้าเลยนะเบรก
切り刻んでや。
เจอกันหน่อย ปลา
影になるか。
อือหือทหารเงาของเรา กระเด็นกระดอนออกหมด
砕け
เอานี่ไปกินเปี้ยง สวยงาม
無駄だ。
ขอใช้ ulti หน่อยได้ไหม เดี๋ยวใช้ ulti ให้ดูนะครับ
時間の無駄だ。
มามาดูนี่ครับ ulti ultimate เนี่ยผมชอบมากนะครับ
消えろ。
ultimate เปี้ยง
つまらない相手だ。
ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่ไร้น้ำยาจริง
消えろ。
ๆ ทำไมต้องโยนดาบไปข้างหลังอ่ะ อือคิดว่าหลบไม่ทันใช่ไหม เอาเอาบักอะไร กระทืบใคร
取られた。
เจอกันหน่อย เอาจบแล้ว skill ultimate อย่างเท่นะครับ
そんなもの。
แต่ว่าไม่เข้าใจต้องโยนดาบกลับหลังไปทำไม ทิ้งให้ศัตรูหรือเปล่า ศัตรูก็ถือมาเสียบเรานะครับ จุดจุดจุด มานาปนเปื้อนไม่สามารถสกัดเงาได้
やっぱりダメか。
ไม่ได้จริงๆสินะ
いや、
ไม่
お前を叱ってるんじゃなくて。
ฉันไม่ได้ว่าอะไรแกสักหน่อย อืม พยักหน้า
影にできる個体が別にいるの。
จะมีตัวที่สกัดเป็นเงาได้ ซ่อนอยู่ไหมนะ เราก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องมานั่งหาพวกอสูรที่กำจัดได้ไปทีละตัว
上層の悪魔をただ捨てるのはもったいない。
พวกอสูรชั้นสูงแต่ละตัว มีพลังระดับบอสทั้งนั้น จะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆก็น่าเสียดาย
影たちに探させてみよう。
คงต้องสั่งเหล่าทหารเงาไปหามาซะแล้ว
各部隊に課題を与える。
ฉันจะให้การบ้านไปพาอสูรที่พอทำเป็นเงาได้มาให้ฉัน
分かったな。
เป็นตัวที่แข็งแกร่งหรือเป็นตัวที่มีพลังพิเศษอะไรก็ได้ ยิ่งจำนวนเยอะยิ่งดีเข้าใจไหม <laughs> ไอออนคือไม่รับคำสั่งเรานะครับเหมือนมึนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ตามสไตล์พี่แกแหละมา ลบ
丸見えだ。
ขั้นสูงสามครั้ง
経験値が稼げそうだな。
ขาดหนึ่ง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 โอ้โหวงไปถึงไหนแล้วเนี่ย กาวิตี้
時間の無駄。
ลูม
消えろ。
ขาดอีกหนึ่งครั้ง มามามาตีมาตีมาตีมา โอ้โห
こっちの番。
อ่ะ หายไปซะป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 ะ เปี่ยง
丸見えだ。
ใครมาลอยหลังอย่ามาลอยหลัง
こっちの番だ。
อะไรทำอะไรเพื่อน กาวิตี้ ลูม หาย สบาย อันนี้คือลานบอส <laughs> undead อัศวิน undead เจอ
丸見えだ。
โดนลุมไปหน่อยเป็นไง ไม่ตายกับจำนวนลุมเยอะ เรียบร้อย
この程度。
โคโนเตะ ดับเบิลเอส ไปครับ ลุยกันต่อ อืม จุดๆใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูท่าแต่แข็งแกร่ง
ご苦労さん。
มานาปนเปื้อนไม่สามารถสกัดเงาได้
残念だが、今回も抽出できないらしい。
แต่น่าเสียดายคราวนี้สกัดเงาไม่ได้อีกเหมือนเดิม อืม เศร้า
お前のせいじゃないんだから証言なよ。
ไม่ใช่ความผิดของแกสักหน่อย
よくやったさ。
ทำไมต้องทำหน้าเศร้าด้วยล่ะแกเก่งมากแล้ว
ここのモンスターは
ถ้าขนาดนี้ต้องยอมรับว่า
そもそも抽出ができない存在ということだ。
ที่นี่ไม่มี monster ตัวไหนสกัดเงาได้เลยสินะ
ボルカンは抽出ができなかった。
ที่ยังไม่ได้ตรวจสอบก็เหลือแค่ monster ระดับบอสโวคานแล้ว โวคานก็คงสกัดไม่ได้เหมือนกันแล้วนะ
次のボスは
บอสต่อไปจะออกมาเมื่อไหร่
いつ現れるのか。
ขึ้นมาชั้นสูงขนาดนี้อาจต่างออกไปก็ได้ เราจะได้เจอกับเอซิลหรือยัง
時間の無駄だ。
เปี้ยงแต่ว่าพวก
消えろ。
monster ที่อยู่ในนี้ก็ถูกเอามาจาก dungeon นะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกัน ยกเว้นตัวพวกเนี่ยกิกกี้ <laughs> มันเป็น undead นะครับคือเป็นโครงกระดูกก็เฉย ทำตามคำสั่งนะครับ มา นี่ไง เป็นอยู่กันเป็นกองแบบนี้ Gravity Room เอา เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้อย่าบอกนะว่า cancel Gravity Room ผมอะ
こっちの番。
โหดเกิน
丸見えだ。
เรียบร้อย เอายังยังรอดยังรอดนี่ Undead อัศวินวิญญาณ เฮ้ยหายไปไหน
時間の無駄だ。
Gravity Room
消えろ。
อันเฮล อันเฮมเหรอ
お前。
ใช่ไหมอ่านชื่อถูกไหมเนี่ย ชื่อไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ น่าจะอันเฮม Triple S สวยงามจัดไป ด่านต่อไปนะครับ มาแล้ว โอ้โห cutscene อือหือปลุกผีโครงกระดูกขึ้นมา อือหือ ผู้นำวิญญาณเมทุส มา
俺の力で突破してやる。
ฉันจะจัดการแกได้ อันนี้คือมอนเวลไหนแล้วนะเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
時間の無駄だ。
กาวตี้ลุ่ม
消えろ。
ทหารของแกทำไมมันนิ่มขนาดนี้ ปอบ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 เปี้ยง
こっちの番だ。
จงออกมาฐานเงา ช่วยกันสู้นะครับ
丸見えだ。
เปียงเปียงอ่า มาเจอบอส ตัวอะไรอ่ะ บิดรอบๆตัว <laughs> เหมือนค้างคาวผีนะครับ เฮ้ย มันพุ่งไม่ได้ Gravity Room
切り刻んでやる。
Shadow Step เอาไม่ใช่ท่าอะไรก็ไม่รู้ อือหือ
こっちの番だ。
เรียกลูกน้องออกมา
遅い。
Shadow Step มาแล้ว พุ่งไปตีบอส สวยงาม หลบมา หลบไม่ได้
時間の無駄だ。
เจอ Gravity Room
消えろ。
แล้วก็ลำแสงพิพากษาปับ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 เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ finish him ก่อนเอามาแล้วนะครับ ขอดูสิ เฮ้ย อ่าพระเอกของเรา
アンデッドでも恐怖を感じる。
undead รู้สึกกลัวเป็นหรือเปล่านะ
まあ、どうでもいいか。
แต่ก็ช่างเถอะ อือหือดอกเดียว กำจัดผู้นำวิญญาณเมทุสแล้ว โห
起きろ。
อย่างโหด คือบางทีฉากมันก็ไปเร็วมากนะครับ ผมอ่านไม่ทันนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อ่านไม่ทัน ไม่ทันจริง อันนี้คือปลดล็อกคอนเทนต์ใหม่ อันนี้หรือเปล่าตัวบาลันนะครับ ไหน อันนี้เปลวเพลิง อืม โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งเล่นทีหลังนะครับ เอาตอนนี้ให้มันจบก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อ story ว่าไอเทมเพื่อชีวิต จัดมา ท่านได้รับน้ำพุป่าเสียงสะท้อน
こいつ、
เจ้าหมอนี่
俺より数十倍も合図の味方を召喚できて、
นอกจากจะเรียก monster ได้มากกว่าหลายสิบเท่า พลังเวทมันยังแข็งแกร่งอีก
魔法も強力だった。
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอามาเป็นทหารเงา
やっぱり、
เดทใช่ไหม
抽出ができないんだよな。
กะแล้วเชียว สกัดเงาไม่ได้สินะ มานามีการปนเปื้อนนะครับ
もう限界だ。これ以上
quest ก็เสร็จไปแล้ว
先に進むと体が持たない。
ถึงขีดจำกัดแล้ว ถ้าขึ้นไปอีกพลังชีวิตคงไม่เหลือแน่
呪われたランダムボックス。
กล่องสุ่มต้องสาบ
また鍵？
กุญแจอีกแล้วเหรอ
何に使うものなの？
ไม่เคยเจอไอเทมที่ไม่มีข้อมูลมาก่อนเลยแฮะ ใช้ที่ไหนกันเนี่ย
ま、いつか必要になるだろ
เดี๋ยวก็คงใช้ประโยชน์ได้สักวันละนะ บอกว่ากล่องสุ่มต้องคำสาปจะให้ไอเทมที่จำเป็นนี่
う。命の神髄？
น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต
万病を治すアイテムか。
ไอเทมที่ช่วยโรคภัยทุกอย่างหายดี ถ้าอย่างนั้นแม่งก็
ボルカンを倒して得た世界樹の葉。
ชิ้นส่วนต้นไม้โลกได้จากการฆ่าโวคาน
メトスを倒して得た
น้ำพุป่าเสียงสะท้อนได้จากการกำจัดเมทุส
小玉の実の湧き水。そして最後は
อันสุดท้าย
浄化された悪魔王の血。
เลือดบริสุทธิ์ของอสูร
待ってて、
รอหน่อยนะแม่
母さん。
อีกไม่นาน อืมกำลังหายาไปรักษาแม่นะครับ โอ้มีตอนที่ สิบห้าจุดห้า ด้วยเหรอเนี่ย ปลดล็อก story โหมด reverse mode อืม คือผมยังไม่อยากเล่นตอนนี้ครับ โอ้โห โอ้หาวิธีให้เราเอาของใช่ไหม โอ้ได้ตั๋วนะครับรอบละเจ็ดใบ ก็คุ้มอยู่นะผมว่าแต่มาดูเดิมๆไปหน่อยนะ แล้วผมเด้งมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย อย่าแถมให้สักอันนะครับ ไหนนะ story story ผมอ่ะนี่ไงหลัก ตา สิบห้าจุดห้า มีแค่เดียวใช่ไหมใช่นะครับไม่มีสิ่งใดจำเป็นจนกว่าเราจะได้สัมผัสกับมันซองจินอูพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจัดมา ตอนต่อไปตัวอย่าง เอ้า เดี๋ยวนะเป็นตัวอย่างเหรอเนี่ย ใช่เหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ซองจินอูได้ลงพื้นที่เลด ในฐานะคนแบกของ เอามันก็ต่อกันเลยนะครับตอนนี้ อืม ตาแดงมาเลย ไฮออกใช่ไหมได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่คาดไม่ถึง ด้านในดันเจียน ฝูงออกที่คุกคามทีมจู่โจม ใช่จริงด้วย เจ้าพวกมนุษย์ ข้าอยากพบ แล้วก็ บอสดันเจียน อือหือ หากันกัน จะแสดงให้เห็นความต่างชั้น นี่คือตัวอย่างเหรอเนี่ย น่าจะใช่นะครับไม่น่าจะเป็น story ต่อ main story ใหม่จอมขมังเวทคากันกัน อืมอย่างนี้นี่เอง โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาต่อกันนะกันนะครับ ไหนดูซิของรางวัลนี่แหละของดีนะครับ สุ่มสักหน่อยไหม เดี๋ยวเราไปสุ่มสักหน่อยนะครับมีตั๋วกี่ใบ ยี่สิบเจ็ดใบ <laughs> หรือจะไว้รอสุ่มทีเดียว อ่ะแถมแถมแล้วกันนะครับ จงมา ออก story มาก่อนแล้วก็ไปตรง บริเวณจุดซุ่ม อยู่ไหนคัดเลือก มา ตัวละครนี่ไงอีกแค่ไม่กี่ใบเองก็ได้แล้วนะครับหนึ่งตัว งั้นเราเอาธาตุมืดออกแล้วกันนะเราใส่เป็นตัวตัวไหนดี ธาตุมืดออกแล้ว โกกอนฮีไหมธาตุแสงโอเคเห็นมีคนบอกว่าธาตุมืดเล่นยากนะครับถ้าเทียบกับธาตุลมเอาธาตุลมดีกว่าเล่นง่ายกว่านะครับเอาไว้ลงบาลันมาแบบนี้แล้วกันนะครับเสียงผมกำลังจะหมดแล้วครับคุณผู้ชม มาสามสิบสี่ใบ เปี้ยง ได้ไหมยัง ยังครับ ยังเกลือ ไม่นะ ออกมาเถอะนะเพื่อน ทำไมเกมนี้รู้สึกว่า สุ่มเพิ่มยาก rate ออกยากอย่างเลยนะครับ เนี่ย การันตีเกือบทุกรอบนะครับ ตอนนี้หกสิบเก้าแล้ว มีวิธีเอาตั๋วเพิ่มไหม <laughs> เสียดายนะครับ ถ้าจะเอาเพชรไปกด อันนี้ก็ โหขาดอีกเยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีกดรับทั้งหมดนะ คือผมต้องมาตั้งจิ้มทีละอันนะครับ เดี๋ยวผมอยากสุ่มอีกสักสิบครั้งอ่ะ แต่ไม่อยากเสียเพชรนะครับ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง เคลียร์เนื้อเรื่อง เดี๋ยวผมไปกดเล่นธรรมดาก็ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มา กดไปเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลานะครับ skip มา
この心臓は動く神、私は前進します。
ได้ตัวอะไรมาตราบใดที่ไม่หยุด เฮ้ย โกกอนฮีใช่ไหม โอเค อยากได้มิเรอิแต่โกกอนฮีมานะครับ แถมไหมอะแถมไหม แถมหน่อย โอ้โห ไม่แถมนะครับ อ่า ไม่แถม เศร้า อันนี้อาวุธอ่ะ กดสุ่มขำๆ มาไหม ไม่มา เศร้า เศร้ามากนะครับ ต้องเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพชรหมด ไม่มีใช้ ไหนมาอัพตัวละครหน่อย โกกอนฮี ใกล้ห้าดาวแล้วนะ สี่ดาวแล้วนะครับตอนนี้ เปี้ยง
若さを取り戻したようです。
สวยงาม นี่ไง เพิ่ม status มาอีกนะครับ ห้าดาว สาดแสงทำลายเพิ่มเบรกขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทำไม ทำไมพระเอกเรามองมองขนาดนั้นนะครับ